วันนี้ AIS เจ้าของลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยในฤดูกาลใหม่ก็ได้มีการแถลงข่าวรายละเอียดต่างๆให้หายคาใจกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ AIS เขาแถลงข่าวใหญ่โตเลย คือไม่ได้มีเฉพาะเรื่องของฟุตบอลไทยอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเป็นแอป AIS Play ที่มันมีครบหลายอย่างมากทั้งวาไรตี้ทั้งหนังทั้งบอลต่างประเทศกีฬานะต่างๆ นานาเยอะไปหมดนะครับ เอาเป็นว่าก็ไปหาข่าวอ่านฉบับเต็มเอาแล้วกัน ผมขออนุญาตยกมาแค่เรื่องของฟุตบอลไทยที่เราให้ความสนใจกันแล้วกันนะครับ ก็สรุปรวมความว่าดูฟรีแบบไม่มีเงื่อนไขนะครับ ขอเพียงแค่คุณมีแอปพลิเคชัน AIS Play คุณก็จะได้ดูฟุตบอลไทยในรายการที่แข่งขันในประเทศไทยเนี่ยทุกรายการเลยนะครับ โหดมากๆไทยลีกดูครบทุกคู่อยู่แล้วโดยปกตินะครับไทยลีกสองครบทุกคู่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะเป็นครั้งแรกเลยก็คือฟุตบอลไทยลีกสามซึ่งมันเตะเยอะมากนะครับกระจายแข่งขันทั่วประเทศ ก็จะมีการถ่ายทอดสดทาง AIS ด้วยนะครับ เบื้องต้นน่าจะถ่ายทอดสดเฉพาะสนามที่มีความพร้อมนะครับ คือตามข่าวเดี๋ยวบอกว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แมตช์เดี๋ยวต้องดูว่ามันจะถึงหรือเปล่า แต่ว่าถ้าไม่ถึงก็ก็ใกล้เคียงเพราะว่าเขาจะมีการถ่ายทอดสดด้วยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยไทยลีกสามเนี่ยที่เคยมีเนี่ยนะครับ AIS เองก็เคยถ่ายทอดสดแต่ว่าเป็นรอบแชมเปี้ยนลีกที่มันเหลือทีมไม่เยอะละในรอบลึกๆ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยจะไปถ่ายทอดสดตั้งแต่รอบแบ่งโซนนะครับก็ถือว่าเป็นการไปปลุกกระแสนะครับตีตลาดฟุตบอลลีกภูมิภาค ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับจะให้ทำให้บอลภูธรของเราเนี่ยกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งนะครับก็เรียกว่าฟุตบอลลีกไทยดูกันครบเลยไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองรวมถึงไทยลีกสามที่เล่นตั้งแต่รอบภูมิภาคไปจนกระทั่งถึงรอบแชมเปี้ยนลีกนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีลีกเห็นมีลีก ยู ยี่สิบเอ็ด ยู ยี่สิบสามด้วยนะครับปีนี้จะเป็น ยู ยี่สิบเอ็ด ละก็จะเป็นลีกมีแข่งด้วยมีฟุตบอลหญิงทั้งลีกหนึ่งลีกสองนะครับมีบอลถ้วย เอฟ เอ ครับบอลถ้วยลีกครับเรียกว่ามากันครบหมดเลยที่ AIS Play นะครับคุณจะดูฟุตบอลไทยได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ดูแบบฟรีไม่มีเงื่อนไขซึ่งผู้บริหารเขาบอกว่าเบื้องต้นคือในฤดูกาลแรกที่ได้ลิขสิทธิ์มาเนี่ยจะเปิดให้แฟนบอลไทยเนี่ยชมฟรีก่อนนะครับส่วนในฤดูกาลต่อๆไปค่อยว่ากันอีกทีแต่ว่าในความตั้งใจเนี่ยด้วยสัญญาที่มีอยู่สี่บวกสองเนี่ยก็อยากจะให้คนไทยได้ชมฟรีตลอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาร่วมกันสนับสนุนในปีนี้ก่อนให้ user มันได้เยอะๆนะครับให้มันทะลุเป้าผมว่าปีต่อไปก็อาจจะมีเฮอีกนะครับก็คือปีนี้เขาจัดหนักมากพรีเมียร์ลีกแถลงไปเมื่อวานละในเครือเดียวกันวันนี้ก็เป็นไทยลีกซึ่งมีเงื่อนไขที่แบบว่าราคามันมันก็จะบอกว่ามีราคาก็ไม่ได้เพราะไทยลีกมันดูฟรีนะแต่ว่าถ้าคุณอยากจะดูอย่างอื่นให้มันครบทั้งหนังทั้งวาไรตี้อื่นเนี่ยคุณก็อาจจะต้องเสียเงินซื้อแพ็กเกจหน่อยซึ่งมันก็อาจจะไม่สูงมากนะเพราะมันเป็นระบบสตรีมมิ่งนะครับเอาเป็นว่าในส่วนของฟุตบอลไทยจบนะฮะดูฟรีครบทุกลีกครบทุกถ้วยเจอกับฟุตบอลไทยในฤดูกาลใหม่ที่ AIS Play ครับ